มีถั่วนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆกับถั่วแปบหรือว่า ถั่วลันเตาบ้านเรานะคะ ที่ซื้อมาจากตลาดวันนั้นแหละนานมากเลย แล้วก็จะเอามีดเล็ม ขั้วมันอย่างนี้นะคะ มีดเล็มขั้วมันแล้วก็ ฉีกนี้มันเริ่มแก่แล้วจากที่ซื้อมาอ่อนๆนะ ค่ะ เราก็ต้องแต่งอย่างนี้ออกนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเอามาผัดใส่เนยนะ ผัดใส่เนยเคาะเกลือใส่หน่อยนะก็รับประทานนะคะ มาแล้วก็เริ่มกันเลย ก็นำถั่วมาล้างน้ำหลังจากที่ซื้อมาจากตลาดนะคะแล้วก็แกะเล็มข้างๆนี้ออกนะคะ ถั่วซื้อมาไว้นานมันก็เหมือนเริ่มจะแก่แล้วนะคะ แต่ก็ยังทานได้อยู่ค่ะ ก็จะทำ ตัดอย่างนี้นะคะ เล็มขอบมันออกอย่างนี้นะคะ ทำเหมือนถั่วแปบหรือว่าถั่วลันเตาเนาะนี่ค่ะ เล็มขอบมันออกอย่างนี้นะ ผัดทั้งฝักเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ หมดชามนี่แหละค่ะ ใช้เวลานิดนึง ปอกแกะถั่วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเตรียมเอาไปต้มจ้ะ ตั้งน้ำใส่ในหม้ออย่างนี้นะคะ ติดแก๊สนะคะ แล้วก็จะเอาถั่วลงไปค่ะ รอสักครู่ค่ะ ไม่รอให้มันเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่อยปิด ฝาเนาะ ค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้เนาะ รอให้ถั่ว นิ่มก่อนนะคะ รอสักครู่เนาะ เนื่องจากว่าถั่วที่ซื้อมาน่ะ ซื้อมานานแล้ว ประมาณเกือบ3 อาทิตย์นะคะ มันก็ ฝักมันก็เริ่มจะแก่หมดแล้วเนาะ ถ้าซื้อมาแล้วทำกินตั้งแต่แรกๆ มันก็ กินได้หมดทั้งเปลือกนะคะ ก็เลือกแล้วนะคะ เลือกไอ้ที่แก่ๆออก ก่อนนี้นะต้มไปได้สักพักนะคะ เดี๋ยวก็จะนำมาผัดใส่เนยจ้า โอเค พอต้มถั่วได้ที่แล้วเนาะ ชนิสลาก็จะซ้อนเอาถั่วออกจากหม้อนะคะ เพื่อจะเอามาผัดนะคะ เพื่อนๆ ตักออกแบบนี้เลยเด้อ อาจจะมีผิดสูตรบ้างนะ คือไม่ได้ตัดถั่วให้มันสั้นนะคะ เพราะว่าชนิสลา แบบว่าถ้ามันแตกเม็ดมันจะออกมาเนาะ ก็เลยแบบไม่หั่นนะคะ <laughs> ก็เลยเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้ กินทั้งยาวๆแบบนี้แหละ ค่ะ เตรียมหอมหัวใหญ่ กำลังจะหั่นลงไปผัดนะคะ แทนการใช้กระเทียมจ้า ค่ะ ก็จะผัดใส่ในหม้อที่เอาต้มกับถั่วนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้หม้อหลายใบนะคะ มีเหตุผลไหม คือว่าจะได้ไม่ต้องล้างหลายใบไง แกะก่อนนะคะแป๊บนึงโอเค แล้วก็ เอาน้ำมันลงไปหน่อยนึงก่อนนะน้ำมันพืชนะคะหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้เนาะสำหรับใครที่ทานหมูนะคะ ค่ะ พอดีมีน้ำมันที่ทอดไข่ดาวในกระทะนะคะแล้วชนิสลาก็จะ เอาหอมหัวใหญ่ลงไปจ้า ไปผัดให้หอมนะคะ ให้กลิ่นหอม สักครู่จ้า หอมกลุ่นเชียวละ เอาถั่วลงไปเลยจ้า โลแก๊สนิดนึง ถั่วก็ไม่หั่นให้สั้นเลยเนาะ <laughs> นี่แหละกินอร่อยดี สูตรใครก็สูตรมันนะคะ แล้วก็จะใส่ นี่เลย บัตเตอร์ที่ซื้อมานะคะ บัตเตอร์นะคะ ขอขูดก่อนนะแป๊บนึง มัน แช่ตู้เย็นนะแข็งตัวหน่อย ลองใส่ประมาณนี้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้ละลายก่อนนะ ใส่เยอะก็อร่อยนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบทานแบบมันๆเลี่ยนๆเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อาจจะเป็นเนยก็ได้นะชิสระอาจจะไม่รู้ชื่อของเขานะที่ซื้อมา แล้วก็เหมือนเนยนะคะ หอมด้วยล่ะ ส่วนอิสราก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะเกลือนิดเดียว ถ้าคุณมีผงนัวก็ใส่ผงนัวลงไปได้เลยค่ะเติมลงไปเพิ่มรสชาติสักหน่อยเนาะ คน ปรับระดับแก๊ส เพิ่มไฟขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ คนไปอย่างนี้ก่อนนะคะสักครู่ค่ะ เอาเป็นว่าพอแล้วค่ะแล้วก็จะเตรียมตักออกเสิร์ฟจ้า 2ที่ค่ะเตรียมจานแล้วจ้า ค่ะก็จะทานร้อนๆนะคะ ร้อนอย่างนี้เลยจ้า ข้างล่างก็จะเป็นช่ำๆ ข้างล่างก็จะเป็นช่ำๆ เครื่องปรุงอย่างนี้จ้า ก็จะ โรย เกลือนิดหน่อยนะคะในการ รับประทานขอเอาชามนี้เสิร์ฟ เป็นชามนี้ตักเสิร์ฟต่อจ้ะ ค่ะ เพื่อนๆลอง ไปทำรับประทานดูนะคะ รสชาติดีค่ะ อร่อย เพียงแต่ว่า ซื้อถั่วมาแล้วไม่ได้ผัดเลยเอาไว้นานหลายอาทิตย์นะคะ ชาติฉ่ำๆประมาณนี้จ้า เติมใส่ชามนั้น แป๊บ เมนูผัดถั่ว ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่ น่าจะเป็นเนยนะคะถ้าเจนสลาไม่เข้าใจผิดนะคะ บัตเตอร์นะคะเขาบอกว่างั้น ค่ะ Chanisara ก็จะชวนเพื่อนๆมารับประทานผัดถั่วร้อนๆด้วยกันจ้าขอบคุณที่เพื่อนๆจะแชร์ออกสาธารณะ หอมกลุ่มเชละผัดถั่ว อร่อย ค่ะมาทานผัดถั่วด้วยกันกันเพื่อนขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมคลิป ขอบคุณที่แวะมาเติมกำลังใจให้ subscribe กดไลค์กดใจ ขอบคุณที่มาเติมกำลังใจให้กันค่ะแล้วจะเจอกันคลิปถัดไปจ้า ขอทานผัดถั่วก่อนเด้อค่ะ